อืมวันนี้ครับอร่อยแล้วครับ ชุดจับคู่ครับ จับคู่ ห้าสิบห้า บาท ก็หมายความว่า นี่อันนี้นะแฟนผมกินจะหมดละ ก็คือเนี่ยคู่อย่างเงี้ยห้าสิบห้านะครับ อย่างเงี้ยห้าสิบห้าแล้วก็อย่างเงี้ย นี่นะครับ เบอร์เกอร์หมูกับ พายพายสับปะรดนะครับ หรือพายแอปเปิลพายนะครับ งงๆนิดนึงนะครับพายแอปเปิลพายนั่นคือพายสับปะรดเป็นไฟไม่เกี่ยวนะครับสี่สิบห้าเอาหมูทะลักครับ อย่างเงี้ย มันอร่อยมากครับ ไม่น่าเชื่อครับว่า
มาม่าหนูอะ
เนี่ย
อืม
รับรองครับลองไปที่แมคโดนัลด์แล้วลองซื้อดูครับเนี่ยหมูทะลักหมูทะลักเดี๋ยวเราเก็บเข้าไปเหมือนเดิมครับนี่นะครับ อันนี้แฮมเบอร์เกอร์จิ๋วของลูกผมครับ ลูกผมเขาชอบแฮมเบอร์เกอร์ไง
งานอุทลักอ่ะทำไปแล้วครับ
นี่นะครับ แต่ไม่ต้องกลัวนะครับว่า ลูกกินแล้วจะเป็นอะไรครับเราก็กินสับเปลี่ยนหลายๆอย่างนะดูนะครับ บนโต๊ะมีทั้งส้มนะครับ มีนี่อาหารนะบรอกโคลงบรอกโคลี่กุ้งก็มีนะครับ ก็คือกินหลากหลายนะครับ เราไม่ได้กินอย่างเดียวก็คือ ดูในตู้เย็นนะครับไหนดูตู้เย็นได้มีอะไรบ้าง เนี่ยเห็นไหมฮะดูดิครับ เนี่ยเมื่อเช้าก็กินบรอกโคลี่กุ้ง นี่นะครับ ท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวว่าเรากิน junk food แล้วจะเป็นอะไรนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้กินอย่างเดียวครับ นี่อันนี้มีข้าวโพดคั่วด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้แก้วมังกร นะครับ ยังไงลองไปแวะที่แม็กดูครับ อร่อยจริงๆครับ นี่